หลังจากที่เราลงมาจากถ้ำนาคานะคะ เราว่าจะไปล่องเรือกันต่อนะ แต่ว่าเฟลค่ะทุกคน เพราะว่าเรือเต็ม เราก็เลยเลือกกลับมาเช็คอินที่ที่พัก แล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวพักผ่อนแล้วไปดินเนอร์กัน
นวดเหรอ ตะแดง เอาคุณแม่เก็บเสียผิดด้าน <laughs> ตึง ตึง โอ้ที่นอนเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ เหมือนอยู่ เหมือนอยู่อะไรนะ นอนกับคุณแม่ ห้องน้ำซีทรู
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วเราไปเจอกันหลังโรงแรม เดินเล่นถ่ายรูป
วันนี้เรามาพักที่ The River นครพนม ดูวิวสิ ห้องไหนนะ ห้อง สอง ดูดูดู เอิมเอิม กลับกล้องยังไงนะ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่นี่วะผิดห้อง ไปซูมดูเขาเฉยเลย นู่น นู่นห้องพี่โอม นี่ห้องเรา ออกจากบ้าน ตรงนี้มันจะเป็นทุ่งดอกไม้มั้งเนี่ย นู่นโขง นู่นลาว นี่ต้นมะพร้าว เราจะไปนั่งไอ้นี่กัน นี่ โอ้ย มันจะรอดไหมอ่ะ กี้ นี่ เรามานั่งแล้ว แต่มันมีขี้นกอ่ะ มันบอกคือเลย มันไม่คือเลยทุกคน มันมีขี้นก เต้นเต้น นี่ ถ้าถ่ายมุมนี้จะสวยมากเลย เนี่ย ถ่ายรูปมุมนี้จะสวยมาก ตอนนี้เราแบบ มาตรงเลนจักรยานเนาะ เท่ไหม ดูดู เท่มาก อากาศดี ลมก็ดี แล้วถ้าสมมติแบบว่า เรานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ปะ แล้วก็ถ่ายรูปมา ฟึบ ตรงนี้ก็จะสวยสุดๆ อ่ะ ดูมุม นี่ ก็ได้อยู่นะ อย่างชิว
ได้รูปแล้วเราก็จะไปทานข้าวเย็นกันนะคะ ที่ร้าน Tree Cafe and Restaurant ร้านประจำของพวกเราเอง อาหารอร่อยดีนะ
จัง
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อที่ร้านหอนาฬิกา นั่งชิลกุกกุก
เย้ยอะไรวะเนี่ย
ถ่ายรูปรวมกันสักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
จ้า จับไป จับไป จัง
เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งด้วยนะ บ๊ายบาย